สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะครับ ซึ่งเป็นกระแสดังมากๆในตอนนี้นะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่าแผนลับดับศัตรูนะครับ จะเป็นการ์ตูนของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ซึ่งตอนนี้มันกำลังเป็นแอนิเมชันอยู่ แล้วก็กระแสมาแรงมากๆนะครับ พอๆกับคิมิสึโนไยบะ หรือว่าจูจุสึไคเซ็นเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้นะครับ มันค่อนข้างน่าลุ้นน่าติดตาม มันน่าลุ้นน่าติดตามยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นฟังกันเลยนะครับ การ์ตูนเรื่องนี้นะครับ แต่งโดยรุสบอยนะครับ ภาพโดยโรริฟุริยะนะครับ ราคา หกสิบห้า บาทนะ ตอนแรกนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็น แปดสิบห้า และในอนาคตอาจจะพุ่งไปถึงร้อยได้นะฮะ ก็เก็บตังค์กันไว้นะอันนี้นะครับ เขาก็จะเป็นการ์ตูนที่ว่าด้วยเรื่องราวของฮิอิรากินานะนะครับ ซึ่งเป็นนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่ง เปิดตัวมาเนี่ย เราก็จะคิดว่าเธอเนี่ย โคตรจะเป็นโคตรของนางเอกเลยนะฮะ เราจะไม่รู้เลยพื้นเพหลังของเธอเป็นยังไง แต่เปิดมาฉากแรกเนี่ย ทุกคนต้องคาดเดาว่าเธอเนี่ยนางเอกแน่นอนนอนมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันกลับตาลปัตรนะสิครับ เพราะว่าในเนื้อเรื่องของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ เขาจะกล่าวถึงนะครับ ปี สองพัน เอ็กซ์ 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 นะฮะ ซึ่งเป็น เอ็กซ์ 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 นี่ไม่ใช่ หนังโป๊หรืออะไรนะ แต่หมายถึงว่าเขาแดดแดดแดดไว้นะฮะ เหมือนกับเป็นโลกสมมุติในปีพศสมมุติในการ์ตูนนะครับ ที่ว่าเป็นปีสมมุติขึ้นมานั่นแหละ อ่ะ ง่ายๆนะฮะ ในปีนั้นนะครับ มันมีการต่อสู้ระหว่างศัตรูของมนุษยชาติกับมนุษยชาติห้ำหั่นกันนะครับ จนกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะครับ เขาก็เลยได้จัดตั้งนะครับ กองกำลังพิเศษที่มีพลังเหนือมนุษย์นะครับ คล้ายๆ X-Men อะไรประมาณนั้นแหละ รวบรวมเหล่านักเรียนที่มีพลังความสามารถพวกนี้นะครับ มาอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเกาะร้างนะฮะ แล้วก็ฝึกฝนวิชายุทธกันอยู่ในเกาะแห่งนี้นะครับ ร่ำเรียนฝึกฝนตัวเองเพื่อที่จะไปต่อกรกับศัตรูของมนุษยชาติ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันคือตัวอะไร เป็นคน เป็นสัตว์ เป็นปีศาจหรือยังไง หน้าตายังไง ไม่มีใครเคยเห็นนะครับ แล้วน้องหนู ฮิอิรากินานะเนี่ยฮะ ที่เป็นเหมือนกับ นางเอกของเรื่องนะครับ เขาก็เข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ โดยมีจุดมุ่งหมาย มุ่งหมายหนึ่งนะครับ ภายในใจ นั่นก็คือไล่เก็บนักเรียนที่มีพลังพิเศษทั้งหมดในโรงเรียนแห่งนี้ไปทีละคนนะครับ โอ้โห เริ่มมาก็เปิดฉากโหดได้ใจเลยนะฮะ นางเอกเรา ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันนางเอกหรือเปล่า ทำไมเป็นนักฆ่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็เรียกว่าตัวเอกก็แล้วกันนะ เธอคนนี้เนี่ยเขาก็ พูดกับเพื่อนๆของเธอเนี่ยว่าเธอเนี่ยมีพลังพิเศษในการฟังเสียงของคนนู้นคนนี้ได้นะฮะ แต่แท้ที่จริงแล้วอ่ะ เธอไม่มีพลังพิเศษอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ใช้จิตวิทยานะครับ แล้วก็ความรู้ความสามารถในการไล่ต้อนพวกคนที่มีพลังพิเศษนะครับ แล้วก็ไล่เก็บไปทีละคนนะครับ ซึ่งเธอจะโกหกว่า ได้ยินเสียงของคนนั้นคนนี้พูดทั้งๆที่เธอเนี่ย ไร้ความสามารถด้านพลังพิเศษโดยสิ้นเชิงนะครับ เพื่อนๆก็หลงเชื่อคารมของเธอนะครับ เธอก็ไล่เก็บไปทีละคนทีละคนจนกระทั่ง ไปเจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ชื่อว่าเคียวยะ เคียวยะเนี่ยเขาก็เกิดความสงสัยใคร่รู้ว่า ใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าเพื่อนพ้องของเขานะครับ เป็น ศัตรูของมนุษยชาติจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนในเกาะนี้ ที่เป็นคนทำกันแน่นะครับ แล้วก็พุ่งเป้าความสนใจนะครับไปยังฮิอิ รากินานะนางเอกของเรานะครับ คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นการเชือดเฉือนระหว่าง หนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวนะครับ ในการชิงไหวชิงพริบกันนะครับ ในการที่จะต่อสู้ หรือว่าปิดบังความลับ ว่า เธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่า ไอ้ฝั่งเคียวยะนะครับ เขาก็พยายามสืบว่าเธอนี่แหละคือคนฆ่านะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการดวลสมองกันเกิดขึ้น ตรงเนี้ยมันก็เลย คิดว่าคนเขียนเนี่ยแต่งได้เก่งมากนะครับ เพราะว่ามันมีทริคอะไรหลายๆอย่างที่จะใช้จัดการคนที่มีพลังพิเศษทั้งๆที่ตัวเธอนั้นไม่มีนะครับ แต่ยิ่งเธอถลำลึกในการฆ่าคนไปเรื่อยๆนะครับ เธอก็เกิด ความสงสัยใคร่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยศัตรูของมนุษยชาติที่คนที่สั่งให้เธอมาจัดการคนพวกนี้ จริงๆแล้วมันใช่จริงๆหรือเปล่านะฮะ หรือว่าจริงๆแล้วศัตรูของมนุษยชาติอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเธอก็ยังคง ติดต่อกับทางโทรศัพท์กับคนที่สั่งเธออยู่เรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีโทรศัพท์ที่บอกว่า คนคนนี้มีพลังพิเศษนี้มีภัยมีความเป็นภัยพิบัติระดับไหนนะครับ ควรจะกำจัด มากน้อยเพียงใดนะครับ ทั้งจุดอ่อนจุดแข็งแบบคร่าวๆนะครับ แต่ว่าเธอจะจะไม่รู้ส่วนลึกของพลังต่างๆนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ ชื่อเรื่องว่าแผนลับดับศัตรูนั่นเองนะครับ มันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวฟ้าวมากนะฮะในบท คือไม่เคยมีใครออกมาที่รู้สึกว่าเป็นทั้งตัวโกงนางเอกแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีบ้างสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะ แปลกใหม่นะฮะไม่เหมือนใครดีนะครับ อ่านอ่านไปเนี่ยสักพักหนึ่งเราก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าตกลงใครเป็นพระเอกหรือว่าเป็นนางเอกกันแน่นะครับ อันเนี้ยก็อยากรู้ว่าจุดจบจะลงเอยแบบไหนนะครับ ก็ไปติดตามได้กับแผนลับดับศัตรูในการ์ตูน manga นะครับของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนั่นเองนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วย สวัสดีครับ